หนังสือเรื่องซีก้อนเนื้อร้ายๆที่เธอไม่รักวายภาค1ราคาเล่มละ379 บาทรวมส่งฟรีแอดมีหนังสือพร้อมส่งเป็นแบบฉบับอีบุ๊กในแมปในตอนนี้มีโปรโมชั่นจากราคาเต็มของปกหากซื้อผ่านโทรศัพท์ในระบบ Android ราคาเพียง339 บาทหากทำรายการผ่านหน้าจอ iOS ราคา349 บาทอุ้มรักนาคาภาค1หนังสือมีพร้อมส่งราคาเล่มละ399 บาทรวมส่งฟรีเป็นแบบฉบับอีบุ๊กในแมปหากทำรายการผ่านทางหน้าจอ Android ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาเล่มละ369 บาทหากซื้อผ่านระบบ iOS ราคา399 บาทเรื่องเสียงรักจากเซลล์หัวใจมีหนังสือพร้อมส่งราคาเล่มละ369 บาทรวมค่าขนส่งฟรีหากเป็นอีบุ๊กในแมปตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อผ่าน Android 279 บาทหากทำรายการผ่าน iOS ราคา299 บาท หนังสือทุกเล่มของ Survivor Soul สามารถทำการสั่งซื้อผ่าน LINE ID Survivor Soul หรือภายใน Shopee ร้านค้าชื่อ @Survivor Soul Shop ทุกท่านสามารถสอบถามและเข้าไปกดติดตามเพจ Survivor Soul เพื่อรับข่าวสารการอัปเดตนิยายซึ่งส่วนใหญ่แอดจะแจ้งข่าวสารการอ่านตอนฟรีนิยายแต่ละเรื่องและโปรโมชั่นอีบุ๊กหนังสือไว้ที่ภายในเพจ Survivor Soul เข้าไปกดติดตามกันไว้เลยค่ะคุณจะรู้เรื่องการอัปเดตนิยายได้ก่อนใคร
หนังสือนวนิยายทุกเรื่องสั่งพิมพ์ในจำนวนจำกัด หากหนังสือในสต็อกหมดแล้วก็จะเหลือให้เก็บสะสมในรูปแบบฉบับอีบุ๊กเพียงเท่านั้นค่ะ
อุ้มรักนาคา EP ที่ 33 ความเจ็บปวดที่เหมือนต้องตายทั้งเป็น แอดกลับขออภัยที่ต้องทำการตัดฉาก NC ออกจาก EP นี้ค่ะ ฉาก NC จะมีเฉพาะในหนังสือนิยาย แล้วก็ในฉบับเล่ม อีบุ๊กค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน Shopee แล้วก็ LINE Survivor Saw ค่ะ ร่างโปร่งของท้องฟ้า โดนทานินผลักอกบางให้หลังไปล้มลงกระแทกเข้ากับโต๊ะรับประทานอาหาร หางตาหวานที่ชายไปมองที่ผักหญ้ามากมาย3-4แปลง ซึ่งตนปลูกหว่านไว้เพียงแค่1วัน แต่มันกลับงอกงามและชูชัน แตกยอดออกใบ เตรียมพร้อมให้กับการเก็บเกี่ยว เพื่อใช้นำมาทำอาหารเจไปอย่างเลื่อนลอย ฝ่ามือหนางัดใบหน้านวลให้หันกลับมามองตน บังคับให้ท้องฟ้าประสานสายตากันกับตน สายตาคู่อ่อนร่วงโรยไปของท้องฟ้า มองจ้องกันกับทานนินนิ่ง พี่เคยบอกสัญญาว่าจะทำให้ฟ้าได้ทานอาหารเจกันจนครบทั้ง3มื้อ มันไม่ใช่แววตาและคำร้องขอที่อ้อนวอนจากท้องฟ้าแล้ว แต่ในดวงตากลม กลับเต็มไปด้วยความนิ่งและเฉยชา กึ่งความหยิ่งผยอง เขาโดนอีกคนทำร้ายตนอย่างเลือดเย็นและทารุณ จนเจ้าตัวไม่อาจทนรับรู้ความรู้สึกใดๆจากธานินมาได้แล้ว เก่งนี่ที่กล้าต่อรอง เสียงทุ้มบอกอย่างหัวเสีย แต่ก็ยอมผละออกจากร่างของท้องฟ้าไป ด้วยพันธสัญญาแห่งนาคาที่ตนเผลอทำมันขึ้น ท้องฟ้าได้เดินไปเก็บผักที่ปลูกไว้ที่ตรงนอกระเบียงหอคอยสูง จากเมล็ดพันธุ์ที่ทานนินนั้นมอบให้ ซึ่งหว่านเมล็ดแค่วันเดียว ผักพวกนี้ก็งอกเงยโตขึ้นจนเก็บมาทำเป็นอาหารเจได้
ท้องฟ้าไม่อยากถามถึงสาเหตุในการเติบโตไวของมัน ไม่ว่าธานินจะใช้เล่ห์กลหรือเวทมนต์ใดๆทำก็ช่างเขา แต่ขอให้ตนยังได้กินข้าวจนครบทั้ง3 มื้อ เพื่อรอวันที่ลูกของตนจะได้กลับมาเพียงเท่านี้ มันก็เพียงพอกันแล้วล่ะ ท้องฟ้าได้ทำอาหารทานจากข้ออ้างของธานินที่บอกตนในตอนแรกว่าเขานั้นหิว แต่ท้องฟ้ารู้ดีอยู่แก่ใจตนดีแล้วว่า พญานาคราชอย่างธานินนั้น ต่อให้ไม่ได้กินอะไรเลยมาทั้งวันและทั้งปี เขาก็คงจะไม่มีวันตายลงหรอก แต่กับตนเองนี่สิ ยังต้องการสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อมาหล่อเลี้ยงชีวิตและลมหายใจตนอยู่ ท้องฟ้าจึงหยิบยกข้ออ้างว่าตนนั้นหิวขึ้นมาบ้าง และจำเป็นที่จะต้องได้กินข้าว กินอาหารเจทั้ง3 มื้อเสียให้ครบกันทุกวัน นี่คงเป็นหนึ่งสิ่งเพียงข้อเดียว ที่ช่วยค้ำประกันว่าท้องฟ้าจะได้มีชีวิตรอด โดยไม่อาจถูกฆ่าตายไปก่อนด้วยน้ำมืออันโหดร้ายของธานิน เพราะพันธสัญญาที่ธานินเผลอทำขึ้นกันกับท้องฟ้า มันพันผูกให้จอมพญานาคา ยังจำเป็นต้องหล่อเลี้ยงดวงชีวิตน้อยๆของมนุษย์นี้ ให้ไม่ต้องอดตายไปในเวลาอันใกล้นี้ เวลาเย็นที่มื้อค่ำอันเชื่องช้า ใช้ถ่วงเวลาของความเจ็บปวดอันหฤโหด ซึ่งกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ และจะบังเกิดขึ้นกับตนขึ้นแน่ เมื่อท้องฟ้าทานอาหารมื้อค่ำของตนเสร็จ โดยมีธานินนคราชนั่งกอดอก หลังพิงกับเก้าอี้ มองดูเมียรักของตน ทานผัดผักเจในจานนั้นจนอิ่มและหมดไป เมื่อท้องฟ้าหยิบเก็บจานของตนนำไปล้างเสร็จ ธานินนคราชก็อุ้มเอาตัวท้องฟ้าทั้งท่วงท่าที่ยังยืนหันหลังให้กับตนอยู่ หอบพามาวางลงไว้ที่ตรงด้านหน้าระเบียงบนหอคอยบนดาดฟ้ามืดมัว หน้าแปลงผักที่เจ้าตัวท้องฟ้าได้ทำการปลูกไว้อยู่4แปลงนั้น ร่างโปร่งถูกกดแผ่นหลังบางให้หน้าอกหันแนบเข้าหากับแผงผนังของกำแพงระเบียงหอคอยสูงกลางทะเลกว้าง ยามช่วงพลบค่ำที่ท้องฟ้ามองดูมืดมนลงกว่าปกติควรจะเป็น สายตาคู่กลมโตสีฟ้าอ่อนซึ่งหม่นเศร้า จ้องลงไปยังน้ำในทะเลดำที่คลื่นซัดกระทบเข้าหาฝั่งปะทะโขดหินโสโครกอยู่เป็นละลอก กางเกงวอร์มหัวยางยืดตัวที่ท้องฟ้าสวม ถูกจับล่นลง ภายในจิตใจของท้องฟ้ามันมืดมัว ชินชาไปกับการกระทำอันเก่าๆ สิ้นไร้ความปราณีของธานินไปเสียแล้ว เมื่อธานินสำเร็จความใคร่ ปลดเปลื้องความโชคร้ายของน้ำคาวตนฝากฝังไว้ในตัวของท้องฟ้าเสร็จ เม็ดฝนก็เริ่มลงเม็ดในทันที นั่นมันคือเสียงของหัวใจเต้นแรง ที่มีมากกว่าสองดวง ไม่ใช่เสียงของหัวใจตนและของท้องฟ้า แต่เป็นเสียงของหัวใจดวงน้อยที่กำลังจะถือกำเนิดดวงชีวิตเกิดขึ้นมาใหม่ ภายในแผ่นหน้าท้องแบนราบของท้องฟ้า หัวใจของธานินเขาเต้นแรงดังโครมคราม รู้สึกตื่นเต้นดีใจแบบแปลกๆที่ตนนั้นกำลังจะได้เป็นพ่อในอีกสักครา จนหลงลืมไปแล้วว่า บุตรที่เกิดมาในอีกคราวนี้ ก็คงไม่พ้นจะมีชาติกำเนิดของความเป็นลูกครึ่งนาคาและครึ่งมนุษย์ ดังเช่นเพลิงนิลในอีกตามเคย เข้าไปนอนรอพี่ที่ด้านในก่อน พี่จะยืนอยู่ตรงนี้สักพัก ธานินบอกกับท้องฟ้าเสียงนิ่งไป เมื่อคล้อยหลังท้องฟ้า ที่เดินลับหายเข้าไปด้านในห้องนอนแล้ว ธานินก็มองจ้องไปยังที่บนฟ้ามืดมัวดำมิด ซึ่งถูกสั่งให้จอมนาคาอีกตนนั้นได้ทำหน้าที่ส่งเม็ดฝนโปรยปรายให้ตกลงมายังพื้นโลกมนุษย์ ซึ่งเหนือเกินความคาดหมายและอำนาจพลังของเขาจะหยุดยั้งคำบัญชาจากเบื้องบน ที่กำหนดสั่งให้เม็ดฝนตกลงมาได้ ธานินมองจ้องไปยังที่แปลงผักสี่แปลง ที่โดนฝนกระหน่ำสาดเม็ดลงมาใส่ จนมันเละล้มละเนระนาดไปได้รับความเสียหาย ฝ่ามือหนาวาดกวาดไป เพื่อใช้ในการเนรมิตเรือนกระจกคุ้มกันไม่ให้ผักที่ท้องฟ้าปลูกไว้นั้นได้รับความเสียหาย เขาเดินกลับเข้าไปที่ยังด้านใน ก่อนจะมีใครมองเข้ามาเห็นเข้า ว่าพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ จำใจที่จะต้องรักษาแปลงผักที่เมียปลูกไว้ ให้ไม่ได้รับกับความเสียหาย สารลับอันผุดออกมาจากฝ่ามือกว้างของธานิน ถูกส่งออกไปท่ามกลางฟ้ามืดขมุกขมัว ฝ่ามรสุมท่ามกลางท้องทะเลอันบ้าคลั่งของคลื่นซัดสาด พายุโหมกระหน่ำรุนแรง ท้องฟ้าคำรามท่ามกลางฟ้ามืดและทะเลคลั่ง ไม่ได้สร้างความหวาดหวั่นให้มวลหนังสารเล็ก ซึ่งทิ้งตนดิ่งลงจากหอคอย กางปีกอันเล็กสยายทะยานพุ่งดำว่ายลงลึกไปหาพังคีและภาคี ที่ยังใต้เมืองนครบาดาลวังวนลึก ซึ่งในใจความที่ธานินได้เขียนบอกเอาไว้ภายในสารนั้น พญานาคราชได้สั่งให้องครักษ์ตน ไปเก็บเอาผลแอปเปิลทิพย์สีทองภายในวังของตนกลับขึ้นมาให้ท้องฟ้ากิน เพราะทุกๆครั้งที่จะมีสายเลือดของทายาทแห่งองค์พญานาคราช จะได้ถือกำเนิดจุติขึ้นมาบนยังโลก จะมีต้นแอปเปิลทิพย์เกิดขึ้นที่วังของจอมราชันนาคราช ผู้ซึ่งเป็นบิดาของบุตร หากแม้นเขาเก็บนำมาให้มเหสี หรือชายาตนที่ตั้งครรภ์ของตนกิน บุตรในครรภ์ที่เกิดมาก็จะสมบูรณ์แข็งแรง และมีพละกำลังที่แข็งแกร่ง ธานินก็ได้แต่คาดหวัง ว่าผลไม้ทิพย์ที่ตนจะนำมาให้ท้องฟ้ากิน เพื่อบำรุงครรภ์ในครั้งนี้ มันจะทำให้เด็กน้อยลูกครึ่งนาคา ภายในครรภ์ของท้องฟ้าที่จะเกิดมานั้น สามารถกลับกลายร่างสู่ความเป็นนาคา นาคินีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ท้องฟ้าตั้งครรภ์ลูกคนที่สองของตน โดยไม่รู้ตัว มีแต่ธานินตนเดียวที่รู้ และคอยเฝ้าแต่ฟังเสียงหัวใจของลูกเขาเต้นอยู่เงียบๆ เขาคอยฟังและพูดคุยกับลูกชายตนใหม่ของตนผ่านทางจิต โดยที่ไม่ให้ท้องฟ้ารับรู้ เพราะไม่ต้องการให้ท้องฟ้าไปสร้างสายสัมพันธ์และแรงอธิษฐานอันใดกับบุตรที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ของตน จนลูกนั้นหลงรักแม่มากกว่าตนที่เป็นบิดา ดังเช่นที่เพลิงนินเป็น แอปเปิลสีทองถูกธานินป้อนใส่ปากให้กับท้องฟ้าด้วยความอ่อนโยน ซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากค่ำคืนอันผ่านความเป็นความตายของบทรักอันดุเดือด ท่ามกลางระเบียงของหอคอยสูงมาณตอนนั้น ธานินจะดูทำตัวเป็นคนดี ที่คอยเอาใจใส่เลี้ยงดูท้องฟ้ามาเป็นอย่างดี การข่มเหงบังคับให้ท้องฟ้ายอมร่วมรักกับตน ไม่บังเกิดขึ้นอีกเลย มีเพียงแค่การหลอกล่อให้อีกฝ่ายที่เป็นท้องฟ้านั้นเคลิบเคลิ้มเสียก่อน แล้วบทรักจึงได้เริ่มบังเกิดขึ้น ชีวิตในช่วงเวลาแห่งหนึ่งเดือนเต็มบนหอคอยของท้องฟ้า ที่ถูกธานินจับขังไว้บนนี้ ได้ผ่านพ้นไป พร้อมกับความตึงเครียดระหว่างทั้งคู่ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน2 ต่อ 2บนหอคอยนั้น ก็เริ่มที่จะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น เพราะธานินเริ่มทำดีกับท้องฟ้า สารฉบับใหม่ถูกเขวี้ยงออกไปจากฝ่ามือหนาของธานิน ที่ยืนอยู่ด้านนอกตรงระเบียงหอคอย ร่างสูงซึ่งสวมชุดคลุมอาบน้ำสีดำพล่าแพรพันเนื้องาม ยืนมองสารวิเศษที่กำลังโบยบินออกไป และบินว่อนร่อนดำลงสู่ใต้คลื่นของท้องทะเลดำลึก เพื่อโบยบินเข้าไปสู่อุ้งมือหนาของจอมองค์พญานาคาผู้เกรียงไกร ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเวทครึ่งนาคา ฝ่ามือหนาของโกสินคราชเอื้อมสะบัดออกไป สั่งให้เจ้าสารนั่นซึ่งหน้าตามันอัปลักษณ์ได้หยุดตนเองไว้ณที่ตรงนั้นห่างจากลำตัวเขาตรงจุดที่ยืนอยู่กันถึง3 เมตร เขาบอกให้เจ้าสารลับนั่นของธานินมันเผยตัวตนออกมา ม้วนของหนังสัตว์พื้นสี่เหลี่ยมทิ้งตนในแนวดิ่ง และคลี่ตนเองออก ภายในแผ่นหนังนั้นค่อยๆกลับกลายไปเป็นหยดน้ำในทั้งหมด พร้อมกับปรากฏตัวหนังสืออักษรสีทองสลักตนเองไว้มากมาย เจ้าควรจัดงานแข่งกีฬาสีประจำโรงเรียนขึ้น แบ่งเด็กนักเรียนออกเป็น4 กลุ่ม ให้อยู่ประจำตามสีเดิมของสายพันธุ์ชนชาติเผ่าพันธุ์เดิมของตนเอง โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นทั้งหมด4 ไตรมาส กฎและหลักการของการแข่งขันให้คัดเลือกเด็กนักเรียนทุกปีชั้น ให้ได้รับโอกาสเข้าร่วมทำการลงแข่งขันกีฬาสีในทั้ง4 ไตรมาส เพื่อฝึกศักยภาพในการกลายร่างของความเป็นนาคา ภายในสายเลือดพันธุ์ของเด็กๆแต่ละตนให้ตื่นตัว เจ้าต้องทำการกระตุ้นพวกเขาเพื่อให้เด็กๆนักเรียนทุกๆตน มีความกระตือรือร้นในการพัฒนาศักยภาพและอัปเกรดความสามารถของตนเองให้พัฒนากันขึ้นไปอีก เพื่อเพิ่มศักยภาพของพวกเด็กลูกครึ่งนาคา ให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากันกับเหล่าเด็กๆที่เป็นลูกหลานของนาคา นาคินีสายพันธุ์แท้เลือดบริสุทธิ์ 100% ที่ยังอาศัยอยู่ภายในโรงเรียนมหาเวทนคราช เมื่อสารนั้นเผยข้อความในของผู้ส่งมาจนหมดสิ้น โกสินคราชก็ได้ทำการสั่งให้มันแผดเผาตนเองไปจนมอดไหม้ เพลิงที่ลุกไหม้ตามสารหนังที่กลายเป็นสายน้ำสีครามตอนเมื่อครู่นั้น ค่อยๆสูญสลายไปจนสิ้น นี่เจ้ามีความคิดสร้างสรรค์ดีๆช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตอื่นๆซึ่งนอกเหนือจากตนเองแบบนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ โกสินคราช พูดรำพึงถึงธานินนคราชออกมาเบาๆเพราะความเห็นแก่ตัวที่ไม่สนใจใครของธานินนคราช เป็นที่เลื่องลือจนทุกตนทั่วทั้งสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ที่มีนาค นาคา นาคีจำนวนมากอาศัยอยู่ ซึ่งก็รวมทั้งดาบสหลายตนที่ยังจำศีลอยู่บนที่อันสุขสงบและห่างไกล ในที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ และในโลกหิมพานต์ที่ไม่ใช่นาคราช และนาคินีทุกตน จะสามารถได้ขึ้นไปจนถึง จำต้องเอื่อมละอาในความที่ไม่สนใคร และสิ่งมีชีวิตตนไหน แต่กลับสร้างความเดือดร้อนและหายนะได้ครั้งใหญ่ให้คนอื่นอยู่เป็นประจำ เฮ้ย ธานินลอบถอนใจหลังจากที่ได้ปล่อยสารอันนั้นออกไปสู่อุ้งมือของโกสินคราชแล้ว อันที่จริง จะเรียกว่าตนจำใจ ที่จะต้องหามาตรการเพื่อช่วยผลักดันและส่งเสริมพวกลูกหลานสายเลือดนอกข้อของเหล่านาคีนี และนาคราช นาคาและนาคี ก็หาได้ใช่เป็นไปเพราะความหวังดีแก่ส่วนรวมแต่อย่างไร เขาจำใจที่จะต้องช่วยเหลือเด็กเหลือขอพวกนั้นเสียมากกว่า เพื่อผลักดันคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเพลิงนิล เขาต้องการทำให้เพลิงนิลได้รับการพัฒนาแบบหมู่ ไปพร้อมกันกับพวกเด็กลูกครึ่งนาคา ครึ่งสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆพวกนั้น จบตอน